ยามาโตะมีความเหมาะสมมากเพียงพอไหมในการจะเป็นลูกเรือคนที่10ของกลุ่มหมวกฟาง สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับก็เวลาเปิดคลิปที่ไรก็ทักแบบนี้นะฮะหวังว่าจะไม่เบื่อกันก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับประเด็นของวันพีชตอนที่985นั่นแหละแต่ว่านะครับเราจะมาพูดเจาะลึกกันนะครับเนื่องจากว่านะครับเราทำคลิปทั้ง spoil หรือตัวเต็มอะไรก็แล้วแต่แฟนๆวันพีชหลายคนนะครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยยามาโตะเนี่ยมันควรหรือเหมาะสมไหมที่จะเป็นลูกเรือคนที่10นะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะไม่อธิบายเลยนะครับว่าลูกเรือคนที่10กับสมาชิกคนที่10เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงนะครับสามารถย้อนกลับไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้หรือจะให้สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือจินเบสมาชิกคนล่าสุดก็คือลูกเรือคนที่9แล้วก็สมาชิกคนที่10ของกลุ่มหมวกฟางและตอนนี้กลุ่มหมวกฟางนะครับยังขาดลูกเรือคนที่10หรือว่าสมาชิกที่11นะครับของกลุ่มนี้อยู่โอเคเข้าใจตรงกันแล้วนะอันนี้เขาเรียกว่าอธิบายแบบรวบรัดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยพี่อยากให้มันไปเร็วๆนะครับโอเคตรงนี้อธิบายให้แบบรวบรัดเลยแต่ว่านะครับประเด็นของยามาโตะเนี่ยก็คงจะรวบรัดไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครนะครับที่มาใหม่แกะกล่องที่ลูฟี่ของเรานะครับกำลังเปิดซิงนะครับในการถอดกุญแจนะครับให้กับยามาโตะอย่าคิดลึกนะฮะมันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะแต่เป็นอันว่านะครับยามาโตะเมื่อเธอนะครับปรากฏตัวมาเนี่ยเรียกได้ว่าแฟนๆวันพีชหลายคนนะครับก็เฮ้ดีใจและหวังว่ายามาโตะนั้นนะครับน่าจะเป็นลูกเรือคนที่10ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางคือจริงๆแล้วนะตั้งแต่แบบว่ายังไม่ได้เปิดว่าเป็นผู้หญิงนะครับพวกเราเนี่ยก็คือชื่นชอบในตัวของยามาโตะแล้วอยากให้ยามาโตะนะครับเข้ากลุ่มหมวกฟางพอดูแล้วเนี่ยบารมีของเธอนะครับน่าจะยิ่งใหญ่นะครับทำให้กลุ่มนี้เนี่ยดูแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกแต่เอาจริงๆนะครับถ้าถามผมโดยตรงว่าสมมุติถ้าเป็นยามาโตะเข้ากลุ่มหมวกฟางกับแครอทเนี่ยอยากให้ใครเข้ามากกว่ากันโดยส่วนตัวนะครับคิดว่าก็พอๆกันนะเพราะถึงแม้ว่าแครอทเนี่ยเธอจะไม่ได้แบบว่าดูเก่งเท่ากับยามาโตะคือจริงๆมันก็เก่งนะเวลามันแปลงร่างนะครับแต่ว่าผมชอบแครอทตรงที่ว่าเคมีของเธอเข้ากับกลุ่มหมวกฟางและเวลากลุ่มหมวกฟางอยู่ด้วยกันนะครับเธอเนี่ยมักจะแย่งซีนเสมอเลยไม่ว่าจะเป็นกัดหูคนนู้นทีกัดหูคนนี้ทีนะครับแล้วก็ความน่ารักบวกกับว่านะครับมันตัวละครน่ารักไงผมอยากจะสะสมนะครับเป็น figure หรืองานเรซินนะครับในตัวของแครอทเนี่ยที่เข้ากลุ่มหมวกฟางผมว่ามันก็จะดูดีนะแต่ไม่ได้แบบว่าผมเกลียดยามาโตะนะยามาโตะก็ชอบในความน่ารักของเธอก็คือแบบมีความบ้องบ้องอยู่แล้วก็มีความสวยแล้วก็มีความแข็งแกร่งปูมหลังก็ดีนะครับเป็นลูกสาวนะครับที่อยากเป็นผู้ชายนะครับของไคโดมีความสามารถก็ถือว่าเก่งเลยแหละถึงแม้ว่าเธอนะครับจะยังไม่สามารถใช้ฮาคิขั้นสูงได้แต่มันก็โอเคแล้วล่ะครับหากเขานะครับจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มหมวกฟางถ้าอย่างนั้นนะครับก่อนที่เราจะดูว่าเธอเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าหรือว่าโอเคไหมในการเข้ามาอยู่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยเราไปดูก่อนดีกว่าว่า ชีวิตความเป็นมาของเธอนะครับเท่าที่มีการเปิดเผยมาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างโดยย้อนกลับไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดนะครับเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับกลุ่มนี้เนี่ยยังไม่ได้ก้าวขึ้นเป็น4จักรพรรดิโดยไคโดนะครับเข้ามายึดครองประเทศวาโนนี้และทำการหนุนหลังนะครับเจ้าโชกุนโอโรจิให้เป็นโชกุนนะครับของประเทศวาโนนะครับก็คือนครหลวงบุปผานั่นเองโดยระยะเวลาช่วงนี้นะครับทางด้านโคซุกิโอเด้งนะครับผู้ที่จะต้องสืบทอดนะครับในการเป็นโชกุนของประเทศนี้ดันไปทะเลแทแถนะครับก็คือไปเที่ยวเล่นนะครับจะเรียกว่าเที่ยวเล่นหรือเปล่าเอาเป็นว่าไปตามความฝันของตัวเองนะครับและเขาเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในลูกเรือนะครับของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ด้วยเมื่อภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะครับโอเด้งก็กลับมาที่ประเทศของตนเองแต่แล้วนะครับประเทศนี้นะครับกลับไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถูกเจ้าโชกุนโอโรจิเนี่ยยึดครองไปแล้วก็มีไคโดนะครับที่หนุนหลังอยู่ประชาชนนะครับต้องอดอยากจะต้องทำงานนะครับเพื่อแลกกับอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับบางคนเนี่ยก็ถูกจับเข้าคุกไปซึ่งตอนแรกนะครับโอเด้งเนี่ยก็คือแบบโกรธเดือดดาลเลยนะครับจะไปแก้แค้นนะครับให้กับประชาชนแต่แล้วนะครับดูเหมือนว่าคำพูดบางอย่างนะครับของเจ้าโชกุนโอโรจิกับไคโดจึงทำให้นะครับทางด้านของโอเด้งนั้นนะครับก็ต้องใจเย็นแล้วก็เฝ้ารออยู่แต่เมื่อถึงวันเวลาที่กำหนดนะครับทางด้านของเจ้าสองคนนี้เนี่ยมันดันหักหลังโอเด้งนะครับไม่ทำตามคำขอจึงทำให้นะครับโอเด้งก็เลยทำการกบฏนะครับจะเรียกว่ากบฏหรือเปล่าเอาเป็นว่าทำการปฏิวัติละกันโดยการที่ว่ามาโจมตีนะครับทางด้านของไคโดแต่ว่าโอเด้งนั้นนะครับก็ได้พลาดพลั้งไปนะครับก็เรียกได้ว่าโดนโกงนิดนึงละกันนะครับจึงทำให้นะครับโอเด้งก็ถูกประหารชีวิตแต่ก่อนที่เขาจะตายนะครับเขาทำอะไรที่เท่มากๆเพราะเขานะครับขอคำมั่นสัญญาจากเจ้าโชกุนโอโรจิกับไคโดว่าหากเขานะครับสามารถรอดนะครับจากการถูกประหารโดยการต้มได้นะครับในระยะเวลา1ชั่วโมงโปรดให้ปล่อยตัวนะครับพวกเขาไปนะครับคือจริงๆแล้วผมว่าโอเด้งเนี่ยเขาหวังว่าเขาต้องตายอยู่แล้วแหละแต่เขาต้องการให้ก้าวปลอกดาบแดงนะครับก็คือต้องรอดชีวิตโดยการที่เขานะครับลงไปในหม้อนะครับใครเห็นก็ว่าตายนะครับตอนแรกไม่ตายนะพี่แกก็ทำการแบกนะครับเหล่าก้าวปลอกดาบแดงไว้นะครับจนครบ1ชั่วโมงแต่ว่าเจ้าโชกุนโอโรจินะครับทำการหักหลังนะครับโดยการที่จะฆ่าโคซุกิโอเด้งและก้าวปลอกดาบแดงอยู่ดีจึงทำให้นะครับโอเด้งก็เลยฝากฝังคำขอสุดท้ายไว้แหละครับว่าให้พวกก้าวปลอกดาบแดงนั้นมาแก้แค้นและทำการเปิดประเทศนี้ซะนะครับและแน่นอนแหละครับว่าแล้วเขาก็ทำการเหวี่ยงก้าวปลอกดาบแดงนะครับกระจัดกระจายไปจนเกิดเหตุการณ์นะครับจนถึงทุกวันนี้แหละที่เราเห็นนะครับการแก้แค้นของก้าวปลอกดาบแดงให้กับตระกูลโคซุกิไอ้นี่สำคัญเลยนะครับหลายคนคงถามว่าแล้วจะเล่าทำไมวะมันเกี่ยวอะไรกับยามาโตะมันเกี่ยวครับเพราะว่าในตอนนั้นยามาโตะเธอมีอายุเพียงแค่8ขวบเท่านั้นเมื่อเธอเห็นความเท่นะครับของโคซุกิโอเด้งแล้วนะครับเธอก็คลั่งไคล้นะครับในตัวของโอเด้งมากๆเลยเรียกได้ว่านะครับก็มีความคล้ายกับเจ้าบาโทโลมิโอนี่แหละที่คลั่งไคล้นะครับในตัวของลูฟี่นะครับเธอก็เลยนะครับปลาบปลื้มนะครับในตัวของโอเด้งและก็อยากจะเป็นเหมือนโอเด้งนะครับจนทึกทักว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ชายทั้งที่จริงแล้วตัวเองเป็นผู้หญิงนะครับจึงทำให้ผู้ที่เป็นพ่อนะครับก็ไม่พอใจก็คือไคโดนั่นแหละจึงทำการทุบตีเธอนะครับสารพัดอย่างนะครับไม่ให้เธอเลียนแบบโคซุกิโอเด้งและทำการนะครับจับเธอขังไว้ในคุกตั้งแต่อายุ8ขวบและทำการนะครับใส่ข้อมือไว้นะครับหากเธอออกจากประเทศวาโนนี้ไป เธอนะครับก็จะต้องถูกระเบิดไปนะครับพร้อมกับข้อมือ จึงทำให้เธอนะครับไม่มีความกล้ามากเพียงพอในการจะหนีออกไป จนถึงวันนะครับที่เอสนะครับพี่ชายร่วมสาบานของลูฟี่นั้นปรากฏตัวขึ้นในประเทศวาโนะเธอนะครับเกือบได้ไปเดินเรือนะครับกับทางด้านของเอสแล้วนะครับแต่ว่าเธอก็ไม่ได้มีความกล้ามากเพียงพอ จึงทำให้นะครับก็เลยไม่ได้ออกไปนะครับจนในท้ายที่สุดเธอก็เฝ้ารอผู้ที่เป็นน้องชายนะครับของเอสมันอาคีนะครับมาประเทศวาโนะและเธอก็มีความเชื่อแหละครับว่าทางด้านลูฟี่นั้นนะครับจะรับเธอนะครับเข้ากลุ่มอย่างแน่นอนเพื่อจะเดินเรือไปนะครับในการไปเกาะสุดท้ายลาฟเทลด้วย หลายคนคงถามว่าแล้วจะไปทำไมวะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนี่ ก็อย่างที่ผมได้เล่าไปแล้วว่าเธอมีโคสกิโอเด้งเป็นไอดอลและเธอนะครับมีบันทึกการเดินทางของโอเด้งเธอรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่โอเด้งทำเพราะว่าเธอเนี่ยอ่านมาโดยตลอดเลย โดยบันทึกการเดินทางนี้นะครับแม้แต่พ่อของเธออย่างไคโดยังไม่เคยได้อ่านเลยนะครับจึงทำให้เธอเนี่ยต้องการเดินตามรอยของโคสกิโอเด้งและแน่นอนแล้วครับว่าเธอนะครับถ้าเข้ามาร่วมกลุ่มหมวกฟางแล้วก็จะเป็นกุญแจที่มันสังคังจริง ๆ เลยนะครับขอแวะนิดนึงแล้วกันนะครับจะเห็นว่าหลายคลิปเนี่ยผมจะพูดว่าสังคังอะไรพวกเนี้ยมันเป็นมุกนะครับไม่ได้พูดผิดนะแหมบางคนก็ซื่อเหลือเกินเอาเป็นว่านะครับจึงทำให้นะครับตอนนี้เนี่ยทางด้านของนะครับยามาโตะเนี่ยก็เลยมีความใฝ่ฝันว่าเธออยากจะเป็นเหมือนโคสุกิโอเด้งอยากจะเดินเรือเหมือนโอเด้งอยากจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลอยากจะไปเดินทาง และหวังว่านะครับจะปราบพ่อของเธอนะครับอย่างไคโดด้วยเพราะเธอก็ไม่ชอบหน้าพ่อเธอสักเท่าไหร่ และเธอนะครับต้องการจะเดินเรือนะครับกับกลุ่มหมวกฟางอันนี้เนี่ยคือเจตจำนงที่เธอพูดไว้เลยนะครับในมังงะวันพีซตอนที่ 985 ตอนล่าสัตว์นี้เลยจึงทำให้นะครับอย่างแรกเลยความฝันของเธอนั้นครับมันเป็นอะไรที่มีเคมีตรงกันในกลุ่มหมวกฟางกลุ่มหมวกฟางนะครับทุกคนต้องมีความฝันก่อนนะครับถึงจะสามารถเข้าร่วมกลุ่มนี้ได้อันนี้ผ่านเลยนะครับผมติ๊กถูกให้เลย อย่างที่ 2 ความสามารถของเธอจริง ๆ แล้วเนี่ยความสามารถไม่ค่อยเกี่ยงนะกลุ่มนี้ใครจะเข้ามาไม่ต้องเก่งก็ได้ แต่ว่าในช่วงแรก ๆ เท่านั้นนะครับจะสังเกตดูดีๆนะอย่างเช่นนามิอูซปเอยแรกๆก็ไม่ได้เก่งใช่ไหมครับแต่หลังๆเนี่ยลูกเรือที่เข้ามาหลังๆนะครับส่วนใหญ่ก็เก่งทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจินเบย์อย่างนี้ล่าสุดเห็นไหมเป็นถึงนะครับเคยเป็นถึงเจดีเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับความสามารถความเก่งมันเยอะและเชื่อเลยแหละครับว่าคนอย่างยามาโตะนั้นนะครับจะมาเป็นลูกเรือคนที่ 10 ของกลุ่มหมวกฟางนะครับเป็นอะไรที่มันดีสุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดีกรีความสามารถของเธอนะครับมันไม่ธรรมดาหรอกในการที่เธอนะครับสามารถโจมตีเพียงแค่โจมตีเดียวนะครับใส่1ใน6ล่องนภาอย่างอุนตีได้ ผมเชื่อเลยแหละครับว่ายามาโตะนะครับก็มีความเหมาะสมมากๆเลยนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟาง แต่ถามว่าอยากให้ผมแบบเชียร์คะแนนไหนนะครับระหว่างแครอทกับทางด้านยามาโตะผมไม่เท่ากันเลยครับเพราะผมรู้สึกว่าใครจะเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นการเดินทางนะครับโดยมิตรภาพมากกว่านะครับขอแค่เคมีตรงกันก็โอเค แต่ดูจากมังงะวันพีซตอนล่าสัตว์นี้นะครับผมบอกเลยแหละครับว่าเคมีของเธอนะครับได้เลยแหละในเข้ากลุ่มหมวกฟาง และเธอนะครับก็คงจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่จะเสร็จซันจินะครับในการที่ซันจิเนี่ยแอบมองเธออาบน้ำแน่นอนผมเชื่อเลยครับว่ากลุ่มหมวกฟางนะครับจะมีความบันเทิงเพิ่มมากยิ่งขึ้น คือเอาง่ายๆนะครับซันจิเนี่ยโอเคแน่นอนนะครับหากจะรับยามาโตะขึ้นมาบนเรือลำนี้ และนี่นะครับก็เป็นการพูดคุยแล้วกันนะครับก็เป็นการแตกแขนงออกมาแล้วกันจากมังงะวันพีชนะครับตอนที่ 985 นะฮะเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าประเด็นของยามาโตะนั้นต่อให้เขาจะเป็นหรือไม่เป็นลูกเรือคนที่10นะครับผมเชื่อเลยว่าตัวละครตัวนี้แฟนๆวันพีซหลายคนนะครับก็น่าจะหลงรักมากๆแล้วแหละครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงผมทำคลิปนี้มานะครับเพราะว่าต้องการเปิดประเด็นนะครับให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์ว่าคิดว่ายามาโตะมีความเหมาะสมไหมในการจะเป็นหนึ่งในลูกเรือนะครับของกลุ่มหมวกฟางและถ้าคุณต้องเลือกนะครับระหว่างยามาโตะกับแครอทคุณจะเลือกใครนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยผมอยากจะรู้ว่ามีพลัง FC แฟนคลับของฝั่งไหนมากที่สุดนะครับคอมเมนต์มาละกันและแน่นอนเลยครับว่าหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับอยากจะรับชมเรื่องอะไรคอมเมนต์มาข้างล่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ